สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยน่าใช้ 1 คันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับห้ามพลาดเลยนะครับ TOYOTA VIOS ปี 2007 นะครับสภาพสมบูรณ์ไม่มีชนหนักอุบัติเหตุครับเครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์นะครับลองชมลองเช็คนะครับใครสนใจหาไว้ใช้งานนะครับ TOYOTA VIOS 1.5 ตัว J นะครับปี 2007 ราคาสดนะครับ 149,000 บาทนะครับสนใจไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพนะครับรถอยู่ที่ถนนสุขาภิบาล 5 นะครับสายไหมครับลองชมดูก่อนจะสวยถูกใจนะครับใครที่เน้นหารถใช้งานประหยัดอึดทนนะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดมากๆนะครับได้ทรงได้ปีได้สภาพนะครับลองเช็คลองชมนะครับอึดทนทานแน่นอนนะครับอะไรไม่แพงดูแลง่ายครับใครสนใจรีบหน่อยนะครับอาจจะจอดไม่นานนะครับไปดูรถทดลองตรวจสอบสภาพได้เลยครับสวยเนียนหาไว้ใช้งานคุ้มไม่คุ้มพิจารณานะครับ 149,000 บาทนะครับ VIOS ปี 2007 1.5 ออโต้ไม่เคยติดแก๊สนะครับเช็คช่วงล่างเครื่องยนต์ให้เรียบร้อยนะครับสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับซื้อหาไว้ใช้งานเน้นให้ไปตรวจสอบไปทดลองขับจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับลองชมดูนะครับราคานี้มีไม่บ่อยแน่นอนนะครับและทรงนี้ด้วยครับเป็นเจนที่2นะครับสวยสมบูรณ์หาไว้ใช้งานลองเช็คนะครับไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับถ้าไม่มั่นใจก็พาเพื่อนพาช่างไปช่วยเช็คนะครับราคาแบบเย้ายวนมากๆนะครับไม่ค่อยเจอราคานี้ปีนี้ด้วยครับไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับเน้นหาไว้ใช้งานนะครับได้สภาพได้ปีแล้วดูแลไม่แพงครับอะไหล่ก็หาง่ายสำคัญก็เป็นรถเครื่อง 1,500 ด้วยครับประหยัดน้ำมันนะครับลองเช็คลองชมตรวจสอบสภาพได้เลยครับหาไว้ใช้งานก็ฝากไว้เลยครับรุ่นนี้อยู่สายไหมนะครับรีบเช็ครีบตรวจสอบแล้วก็รีบตัดสินใจนะครับราคาประมาณนี้สำหรับสมาชิกที่เน้นหารถไว้ใช้งานนะครับได้เครื่อง 1,500 VIOS Toyota ดูแลง่ายอะไหล่ไม่แพงใช้คล่องนะครับลองเช็ครีบตัดสินใจนะครับสวยสมบูรณ์หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับใน VIOS ขับในแฟนเพจแฟนคลับนะครับคันนี้เป็นรถเต็นท์นะครับขายสดเลยครับสนใจรีบตัดสินใจนะครับทรงนี้สภาพนี้นะครับไปดูรถตรวจสอบสภาพอีกทีนะครับเน้นเลยครับให้รีบตัดสินใจนะครับอยู่ไม่นาน